สวัสดีครับศรีสะเกษสร้างบ้านครับวันนี้มาครับสายๆเติบๆหนึ่งครับอ้าว รถตู้มาประจำการอีกแล้วครับเกิดอะไรขึ้นหนอกับทีมงานรถตู้ สงสัยแสดงไก่ครับเพิ่นก็เลยมาพักครับ ก่อนจะเดินทางไป ใกล้ๆครับผม ได้มาอัพคลิปให้ แฟนกับน้องอุ๋งอิ๋งเบิ้งครับผม เดี๋ยวเราไประเบียบพิมพ์เคียงก่อนครับมีอะไร หรือเปล่าเนาะ ถึงได้มา ด้านหลังบ้านครับบ้านหลังบ้านบ้าน ครับ มีคนมาทดสอบแล้วครับ อันนี้จะมีงานเผาหรือเปล่าครับนี่ เผาพ่อกานต์ชัยมั้งนะครับได้ยินว่าพ่อกานต์ชัย ไปแอบแอบดูก่อนว่าแกทำอะไรเนาะ เห็นแต่ขาคนครับทดสอบเสาครับ พ่อกานต์ชัยเลยครับนั่นสอบถาม ทีมงานเรานี่คือพ่อกานต์ชัยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอดูอันนี้ก่อน นี่ครับปาด สองสิงนี่ มาแล้ว นี่ครับสองสิงก็ มาเร็ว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  อันนี้เร็วๆ นี่ครับ สองสิงก็ยังอยู่ มีที่เพิ่มขึ้นครับ ให้เรียนเรียนได้สบายครับนี่มาแล้วหนึ่ง นี่ครับ มาอวดโฉมกันแล้ว นั่นก็อยากออกมาด้วยครับ ทองแท้มาเร็วทองแท้เร็วเร็วเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วทองแท้เร็วเร็วมาเร็ว มาเร็ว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  อ้าวมาเลยครับสลับกันมามาเข้าคลิปครับ ท้องแท้มัน นั่นอีกหนึ่งตัวเป็นสองตัวครับเหลือสอง เดี๋ยวเราไปดูว่า โครงสร้างครับ นี่ครับ งานนี้ นี่ครับอุปกรณ์พ่อกานต์ชัยนะครับนี่ เรามาทดสอบโครงสร้างครับ เดี๋ยวให้ครับเดี๋ยวภาพพ่อกานต์ชัยหลุด นี่ครับอันนี้อันนี้งาน อันนี้พ่อกานต์ชัยเลยครับผม เห็นแต่ขาเรา ครับ ครับที่ว่ารถตู้ปกติจะโพ้นครับ เถียงหน้าหน่อยเรา ดันเบอร์นี้แผนกล้องเดี๋ยวนี้นึงนะครับ อันนี้พ่อกานต์ชัยครับแกผูก ทดสอบเสาเรียบร้อยครับพี่น้อง ไม่ต้องห่วงเรื่องความแข็งแรงครับ เดี๋ยวต้องให้พ่อกานต์ชัย มาการันตีครับว่าเป็นยังไงแล้วฝันดีป่ะเนาะนี่เนาะ ได้ข่าวว่าแล้วฝันแม่นครับพี่น้อง จุดมุมอื่นมา ดูมาชมครับ อืมนี่พี่น้องครับเมื่อนี้ นี่แล้วพี่ อาอยู่นี่ก็มีคนมา มา มีถ่ายคลิปขำๆน้อยนึงนะครับผมพี่น้อง เดินไปเดินมา <laughs> นี่ครับ เมื่อกี้ไปรุ่นเหล็กมานะเพื่อนครับพี่น้องเอ้ย มาเทื่อหมานครับ เพื่อโชคดีเนาะ ครับ พูดครับพี่น้องพ่อกานต์ชัยเราอยู่ข้างในครับ งานนี้ครับพ่อกานต์ชัยทดสอบระบบแล้วครับ หนึ่งคน รอบๆบ้านน้องครับ ดูมันมีรถมาหรือเปล่า ประจักมือครับประมาณสองมือครับเดี๋ยวทีมก่อฉาบก็จะเข้ามานะครับแป๊บเดียวครับ อิฐมวลเบาก็ก่อไม่นานด้วยครับอิฐมวลเบาก็ก่อได้เร็วครับ แป๊บเดียวครับ ก็เห็นรูปร่างแล้วครับ คอยติดตามรับชมครับฝากติดตามครับช่องศรีสะเกษสร้างบ้านนี่นะครับผมตอนนี้เดินทางเข้าสู่ เก้าหมื่นซับกว่าๆครับขาดอีกหมื่นซับครับพี่น้องครับ เข้ามาแล้วติดตามให้พ่อสร้างเลยครับ จากแสนเห็นมันเป็นแสนซับครับขาดอีกหนึ่งหมื่นซับครับ ผู้ใดมีหลังคากะ มามุ่งให้พ่อสร้างเลยครับ พ่อช่างขาดอีก ประมาณหมื่นซับครับผม หมื่นแผ่นหลังคาครับผม ก็จะได้โล่คือ เพิ่นแล้วครับ ฝากติดตามให้หน่อยครับผม เป็นกำลังใจช่างครับผม แต่แบบบ้านน้องวิงครับมีคนทักเข้ามาเยอะแยะมากมายครับทั่วประเทศครับ หลังนี้ครับ คงมีโมเดลอื่นๆตามมามากมายก่ายกองครับดูแล้ว สนใจสร้างบ้านโทร ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก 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 ครับ ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก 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 มาหลังบ้านครับพี่น้องวันนี้ทีมงานรถตู้มา อันนี้แม่บ้านน้องอิงครับ อ่าฮะมีคนแวบๆเข้ามา <laughs> ลาหน่อยครับ มันได้กินไอ อาหารโปรดเพิ่นนี่ครับพี่น้องอันนี้คืออย่างแม่บ้านนี่เฮ็ดอิหยังกินเนาะนี่เนาะ
เพิ่นสิย่างนะคะ
โอ้ย่างไก่ไก่บ้านครับผม
ไก่บ้าน ง่ายมันคือมาม่า
นี่ครับแวบๆพี่น้อง เป็นตาเสียบตรงนี้บาทเนาะ นี่เราจุดไฟเรียบร้อยแล้วบาทที่นี่ รอสักครู่หนึ่งครับ ที่เมื่อเราตู่ขึ้นมาครับเพื่อก็เลย เฮ็ดกับข้าว อันนี้กินครับ แบบบ้านๆครับกิน อ่าหนึ่งอ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เพิ่นก็มีช่องครับพี่น้องแม่บ้าน
ป้าวันแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ
ป้าวันแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับฝากเพิ่นด้วยครับอันนี้
ฝากช่องแหน่เด้อค่ะ
เพิ่นก็เป็นแม่บ้านอีกคนหนึ่ง ดูแลน้องครับผม อ่าเปิดช่องด้วยหรือเปล่าครับ
เปิดได้สองมื้อแล้ว
อ่ามีคนติดตามร้านหรือยังครับนี่
พันกว่าแล้ว
ปาดหมื่นหนึ่งพันกว่าเร็วเนาะครับเนาะเร็วเหมือนกันเลยแต่สมัยก่อนเราเพจ YouTube น่ะพันกว่านี่ประมาณสองเดือน สองเดือนกว่าได้สิได้ซับครับผม
ก็ขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ เอฟ ซี ไอ้
น้องอุ๋งอิ๋ง
ทั่วไปค่ะ
ครับผม
ของน้องอุ๋งอิ๋งนำค่ะ
ครับมาฝากติดตาม ป้าป้าวันเนาะ
ป้าวันแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ
เป้วันป้าวันแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง
ป้าวัน
ครับ
ป้าวันแม่บ้านน้อง
สงสัยสร้างบริถอนมาเดียครับผมขาดกาแฟ
หือ
ครับผม
บ่ได้ถอนกาแฟแม่นบ่
ครับ ครับพี่น้องครับ มัวแต่เข้าไปหลังครัวเพิ่นครับพี่น้องมื้อนี้คลิปบ้านก็บ่ได้ปานใด น้องอุ๋งอิ๋งมันก็แฉลบไปแฉลบมาอยู่แถวนี้แหละครับผมน้องยังบ่อันนี้ปานใดครับก็บ่อยากออกคลิปเพิ่นครับ คลิปนี้ศรีสะเกษสร้างบ้านพี่น้องขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับผมขอบพระคุณครับ ขอบคุณหลายๆครับผม